สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะเจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ อัปเดตบรรยากาศตลาดหุ้นกันก่อนเลยนะคะ rebound ขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ติดตามได้ในช่วง Wealth Recap ค่ะ แรงซื้อหุ้นขนาดใหญ่ดันให้ดัชนีหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าแกว่งตัวอยู่ในแดนบวกนะคะ และมาปิดตลาดในช่วงภาคเช้าในแดนสีเขียวที่ระดับ 1139.28 จุดนะคะ โดยดัชนีปรับตัวขึ้นมาได้ 7.26 จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายภาคเช้า 18,000 ล้านบาท ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ MAI ปรับตัวขึ้นมาได้ 1.52 จุดนะคะ ยืนที่ 1238.88 จุดค่ะ โดยภาพรวมของตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะในช่วงเช้านี้มีวอลุ่มการซื้อขายประมาณ 300 ล้านบาทนะคะ ส่วน 5 อันดับหลักทรัพย์ในช่วงภาคเช้าของวันนี้นะคะ ก็หุ้นขนาดใหญ่เรียกว่าเขียวยกแผงกันก็ว่าได้นะคะ ปรับตัวขึ้นมาหลายตัวพอสมควรนำโดยกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นะคะ รวมไปถึงตัวของเดลต้าด้วยนะคะ ที่หลังจากที่หลุดระดับ 100 ลงมาก็มีแรงเก็งกำไรค่ะ ตัวของ KBank ปรับตัวขึ้นมาได้ 4 บาท 50 สตางค์นะคะ ทรงตัวที่ระดับ 157 บาท ตัวของเดลต้าเองปรับตัวขึ้นมา 2 บาท 25 สตางค์ ภาคเช้าปิดไปนะคะที่ระดับ 96 บาท 75 สตางค์นะคะ ส่วนตัวของธนาคารกรุงเทพ BBL บวกมา 2 บาทยืนที่ 142 บาทถ้วนนะคะ SCB บวกมา 50 ตังค์ค่ะ มาปิดที่ 117 บาท CPALL 7-Eleven ปรับตัวย่อเล็กน้อยนะคะ เพียงแค่ 0.25 สตางค์นะคะ ก็คือ 25 สตางค์ค่ะ โดยไปยืนที่ระดับ 48 บาทถ้วนนะคะ ภาพรวมในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ มีมุมมองในแง่ของหุ้นเดลต้านะคะ ที่พยุงดัชนีพอสมควรค่ะ หลังจากที่มีกระแสแรงขายทำกำไรลงมา ด้วยความกังวลนะคะ เรื่องของเกณฑ์ใหม่ของการคำนวณตัวของ Set 50 และ Set 100 ที่จะมีผลในวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ที่ทำให้ในช่วงของตัวเดลต้านั้นเนี่ยมีแรงขายนะคะ เพราะว่ามีส่วนหนึ่งเนี่ยมีการลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นของเดลต้านั่นเองค่ะ เลยทำให้มีการปรับตัวลดลงมากดดันดัชนีในช่วงวันก่อนหน้านี้นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ มีกองทุนที่ลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นของเดลต้านะคะ เม็ดเงินในส่วนที่มีการลดน้ำหนักนั้น ไหลเข้าไปสู่หุ้นตัวใหญ่ๆหลักๆนะคะ ทางด้านของคุณกรภัทร ประเชษจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีบอกนะคะว่ากองทุนได้มีการลดน้ำหนักในการลงทุนในหุ้นของเดลต้าทำให้มีการขายหุ้นเดลต้าออกมาเงินก้อนนี้เข้าไป สู่หุ้นตัวอื่นๆ 5 ตัวหลักๆ ได้แก่ Advance ปตท Gulf AOT และ CPALL นั่นเองนะคะ ส่งผลทำให้หุ้น 5 ตัวนี้นะคะ มีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ในขณะที่ในช่วงภาคบ่ายนะคะ ก็ให้กรอบของตัว แนวโน้มนะคะของ Set Index ไว้ที่ 1130 ถึง 1135 ค่ะสำหรับในวันนี้เราจะไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ 2 สายด้วยกันนะคะ สายแรกเป็นสายของหุ้นค่ะ ตามด้วยสายของทองคำนะคะ ไปเริ่มกันที่ตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะคะ ปรับพอร์ตยังไงดีในช่วงเดือนสุดท้ายของไตรมาสที่ 2 นะคะ ร่วมพูดคุยกับนักวิเคราะห์ในช่วง Wealth Talk ค่ะ ช่วงนี้พูดคุยกับคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ค่ะ พี่รองสวัสดีค่ะ ค่ะ พี่รองคะแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยนะคะ ในช่วงหลังจากนี้มีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะคะ แล้วก็กลับขึ้นไปด้านบนได้อย่างต่อเนื่องไหมคะ
ก็เรามองว่าการฟื้นตัวในระยะสั้นนะครับของตัวตลาดหุ้นไทยแล้วก็ SET Index เนี่ยยังค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่าการหลุดแนวรับที่ระดับ
ค่ะ
1,180 แล้วก็ 1,160 จุดลงไปเนี่ยยังมีความเสี่ยงในการลงต่อเพียงแต่ว่าแนวรับที่ระดับ 1,120 เนี่ยมันมีการฟื้นตัวในระยะสั้นนะครับดังนั้นเนี่ยการดีดกลับแล้วก็การฟื้นตัวในวันนี้เนี่ยเราคิดว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้ครับแต่ว่าไปต่อเนี่ยจะค่อนข้างจำกัดสำหรับการดีดกลับนะครับโดยมีแนวต้านสำหรับการฟื้นตัวในระยะสั้นเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,150 ถึง 1,160 เป็นด่านสำคัญครับ
ค่ะ นี่คือกรอบของดัชนีนะคะ ในแง่ของกลยุทธ์จะต้องโฟกัสไปที่หุ้นขนาดใหญ่ด้วยไหมคะ เพราะว่าช่วงนี้ดูหุ้นใหญ่ดูค่อนข้างคึกคักไหมคะ
ก็ในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราเห็นสัญญาณหุ้น ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเรื่องของ โฟลว์ นะครับยังค่อนข้างบางนะครับเพราะว่าในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาต้นสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีเรื่องของการปรับน้ำหนัก การคำนวณในเรื่องของตัว MSCI นะครับก็เลยทำให้เรื่องของมูลค่าการซื้อขายในหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นแต่ถ้ามองในหุ้นไซส์กลางกับไซส์เล็กเนี่ยผมว่ามันมีหลายตัวที่น่าสนใจนะครับอย่าง
ค่ะ
เช่นหุ้นในกลุ่ม ท่องเที่ยวนะครับอย่างในหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยนะครับยกตัวอย่างในตัวของ Centel นะครับ
ค่ะ
เราเห็นการฟื้นตัวแล้วก็การดีดกลับเนี่ยต่อเนื่องเกือบ สัปดาห์นะครับสัปดาห์กว่าๆเนี่ยอันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในแง่ของหุ้นที่เคยเรียกว่าเข้าสู่ขาลงแล้วก็พยายามที่จะฟื้นพยายามที่จะดีดกลับเนี่ยซึ่งสัญญาณตรงนี้นะครับ มันกำลังเกิดขึ้นในหุ้นหลายๆตัวโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ AAV นะครับกับการเกิดในตัวของสัญญาณในเชิงบวกนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยลงไปทำโลแล้วก็ลุ้นการดีดกลับนะครับหรือตัวของเอราวัณนะครับที่วันนี้เนี่ยมีการเบรกในตัวของแนวต้านที่เป็นแนวโน้มขาลงนะครับขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของสัญญาณในระยะสั้นแล้วก็ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการดีดกลับในระยะสั้นแต่ว่าถ้าโฟกัสในบาง
ค่ะ
sector ในรายหุ้นเนี่ยเราเห็นโอกาสสำหรับหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวครับผม
ค่ะ ก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวนะคะ ขออนุญาตมาดูกราฟเอาตัวเดลต้าให้สักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับสำหรับตัวของ Delta นะครับก็สัญญาณขายเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ สิ่งที่เห็นก็คือแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ยนะครับ สีแดงที่บริเวณ 112 113 ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ผ่านนะครับ แล้วก็กระแทกลงมา ในเบื้องต้นเราคิดว่าตัวของเดลต้าแล้วก็การดีดกลับนะครับ จะติด บริเวณ 100 นะครับ ติดแนวต้านที่ 100 แล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่ราคาหุ้นของตัวเดลต้าเนี่ยจะลงไปนะครับที่บริเวณแนวรับ 88 เพื่อปิดช่องว่างที่เคยเปิดเอาไว้ แล้วก็ทดสอบแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันที่สามารถขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นตัวของเดลต้าเนี่ยน่าจะเป็นภาพของการ rebound แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะกดในตัวของ SET Index ให้ย่อลงได้อยู่ครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นสัญญาณที่อาจจะกดดัชนีในภาพระยะสั้นเท่านั้นถูกไหมคะ
ก็เป็นภาพระยะกลางครับ เพราะว่าเดลต้าเนี่ย
อ๋อระยะกลางเลย
ถ้ากดรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการซึมแล้วก็ sideway นะครับ แล้วก็มันจะไม่กลับขึ้นไปเป็นภาพของขาขึ้นใหญ่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือมันจะเป็นภาพของการ
เหมือนเมื่อก่อน
sideway เนี่ยมากกว่าสำหรับเดลต้าครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งหลังนี้อาจจะไม่ใช่เป็นพระเอกหลักในการ drive ตลาดแล้วก็อาจจะไม่ใช่เป็นพระเอกหลักในการเก็งกำไรด้วยไหมคะสำหรับตัวของเดลต้า
ใช่ครับ เราคิดว่ายังนะครับเพราะว่าพอเราเห็นการดีดกลับแล้วก็ไปติดเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
200 วันเนี่ย ภาพระยะกลางถึงยาวมันยัง เตือนเรา มันยังเป็นภาพของการปรับฐานอยู่ดี
ค่ะ
แล้วก็ยังเสี่ยงที่อาจจะ sideway down นะครับไปอีกพักใหญ่เลยสำหรับตัวของเดลต้าครับ
ค่ะตัวไหนจะมาเป็นพระเอกแทนได้ไหมคะในช่วงครึ่งหลังหรือช่วงหลังจากนี้ AOT พอไหวไหมคะ
เราเห็นในตัวของเทรนด์นะครับที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยแล้วก็ยังมีเรียกว่าโมเมนตัมที่ยังแข็งแกร่งอยู่ก็จะเป็นตัวของ Advance นะครับกับการฟื้นตัวเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน แล้วก็ยังเป็นลักษณะของการทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คิดว่าหุ้นในกลุ่มสื่อสารเนี่ยนะครับขนาดใหญ่แล้วก็เรื่องของ Data Center นะครับไม่ว่าจะเป็น True หรือว่าตัวของ Advance เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของ Advance แล้วก็ True เนี่ยแนวโน้มยังดูแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับภาพตลาดแล้วก็ Sentiment ของตัว Set Index ครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่ลองมีคำแนะนำกลยุทธ์อื่นๆกลุ่มอื่นๆที่เป็นไซส์เล็กไซส์กลางในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ในฝั่งของหุ้นที่เป็นลักษณะของการเรียกว่าฟื้นหรือว่า rebound นะครับในระยะสั้นเนี่ยอย่างกลุ่มพวกของ JMart หรือ JMT เนี่ยนะครับสัญญาณที่เราเห็นในเบื้องต้นนะครับมันยังเป็นลักษณะของการฟื้นที่ค่อนข้างจำกัดแล้วก็ภาพใหญ่เนี่ยพอมันมีการทำจุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับการฟื้นและดีดกลับในระยะสั้นมีโอกาสครับเพียงแต่ว่ายังต้องระมัดระวังแล้วก็อาจจะยังต้องเรียกว่ายังไม่น่าใช้เป็นจังหวะของการถัวเฉลี่ยนะครับเพราะว่าพอสัญญาณของการตีกลับเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการ rebound ขึ้นไปเพื่อปิด gap หรือว่าไปชนแนวต้านแล้วก็ย่อลงมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นหุ้นไซส์เล็กกับไซส์กลางเนี่ยยังต้องระมัดระวังแล้วก็ยังต้องพร้อมขายเพื่อ stop loss หรือว่าหนีในแง่ของจังหวะเนี่ยออกไปก่อนครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขออนุญาตไปที่สัญญาณเทคนิคอื่นๆ กับเทรนด์ของค่าเงินบาทแล้วก็น้ำมันสักนิดนึงนะคะ ในมุมมองของ CGS International ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ
ครับสำหรับในฝั่งของตัวค่าเงินบาทนะครับในเบื้องต้นเราคิดว่าแนวรับที่บริเวณ 32.3 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในตัวของ spot นะครับ มันจะเป็นแนวรับที่ค่าเงินบาทเนี่ยจะมีโอกาสอ่อนค่าในระยะสั้นกลับขึ้นไปที่โซน 33.50 นะครับแล้วก็เป็นภาพของการ sideway นะครับแต่ว่าภาพใหญ่ของตัวค่าเงินบาทเนี่ยมันเป็นแนวโน้มของการแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นการฟื้นและดีดกลับเนี่ยเหนือ 33 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ 33.2 33.4 เป็นจังหวะของการเด้ง short ครับแล้วก็ดูแนวรับที่ 32.3 นี่แหละครับว่าจะหลุดไหมนะครับซึ่งถ้าหลุดเนี่ยมันต้องตามมาด้วยในเรื่องของตัวค่าเงินยูโรนะครับที่ break new high ตรงนั้นจะเป็น sentiment นะครับที่จะทำให้บาทเนี่ยแข็งค่าเพราะฉะนั้นบาทเป็นแนวโน้ม ระยะสั้นอ่อนค่าจริงครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเทรนด์ในภาพใหญ่ยังเป็นลักษณะของการอ่อนค่าเพียงแต่ว่าถ้าจะมองเป้าจริงๆเนี่ยควรจะไปโฟกัสที่ยูโรเทียบ US ที่เป็นแนวโน้มแข็งค่าชัดเจนสำหรับรอบนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นในฝั่งของตัวทองคำนะครับการเบรกแนวต้านที่ 3,350 ขึ้นมาได้เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอันนี้ถือเป็นสัญญาณในเชิงบวกนะครับของตัวราคาทองคำเพราะว่าจะเป็นการเบรกภาพของการปรับฐานแล้วก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับไปที่บริเวณ
ค่ะ ค่ะ
3,500 นะครับแล้วก็ถ้าเป็นกรอบแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยราคาทองคำสามารถขึ้นไปได้ถึงโซนบริเวณ 3,600 เหรียญต่อทรอยออนซ์เลยครับ
3,600เลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเบรกแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าภาพใหญ่ของตัว
ค่ะ
Dollar Index เนี่ยมันยังเป็นลักษณะของการอ่อนค่าแล้วก็มันมีภาพใหญ่ที่เป็นการอ่อนค่ามากๆเนี่ยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งของทองคำน่าจะได้ประโยชน์จากการอ่อนค่าของตัวดอลลาร์สหรัฐในภาพใหญ่ด้วยครับ
ค่ะ มีจุดไหนที่ไม่ควรหลุดไหมคะ ถ้าหลุดแล้วจะเปลี่ยนเทรนด์
ใช่ครับ
มีไหมคะ
ก็ใช้ในตัวของเส้นนะครับแนวโน้มขาขึ้นนะครับเป็นแนวรองรับนะครับมันจะมีแนวรับอยู่2แนวนะครับแนวแรกเนี่ยก็คือ 3,320 ห้ามหลุดนะครับ 3,320 ถ้าหลุดเนี่ย เทรนจะเป็น sideway ออกด้านข้างแต่ถ้าราคาทองคำปรับตัวลดลงต่ำกว่า 3,250 เนี่ยอันนี้ภาพของการปรับฐานจะมาทันทีครับแล้วก็จะลงไปที่โซน 3,000 พอดีนะครับ 3,000 กลมๆ
ค่ะ
หรือ 2,950 นะครับ ต่อทรอยออนซ์เลยสำหรับตัวของ ราคาทองคำถ้าหลุดเส้นแนวโน้มขาขึ้นที่ระดับ 3,250 เหรียญครับผม
ค่ะ ได้ค่ะขออนุญาตไปต่อที่น้ำมันกับบิตคอยน์หน่อยนะคะ
ในฝั่งของตัวราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเนี่ยสัญญาณในระยะสั้นค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าภาพของการปรับฐานเนี่ยมันเป็นการย่อแล้วมีการตีกลับซึ่งจุดต่ำยกตัวสูงขึ้นนะครับที่ระดับ30ที่ระดับ 62.5 เพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งของตัวราคาน้ำมันมีโอกาสที่จะวิ่งไปที่โซนบริเวณ 67.5 หรือ 68 เหรียญนะครับแล้วก็จะดึงให้เซนติเมนต์ของกลุ่มพลังงานเนี่ยเป็นภาพของการดีดกลับในระยะสั้นซึ่งตัวของสผ.เองก็ sideway นี่แหละครับแล้วก็รอราคาน้ำมันที่จะกลับขึ้นมาเพราะนั้นก็มีภาพที่ดีครับสำหรับตัวของสผ.ดูแนวต้านที่ 105 มีโอกาสครับที่จะกลับขึ้นไปทดสอบในฝั่งของตัวราคาน้ำมันที่จะดีดกลับสำหรับรอบนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ Bitcoin นะครับราคาของตัว Bitcoin เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรากฏว่า ถอยกลับนะครับแล้วก็ย้อนกลับลงไปต่ำกว่าระดับ 106,000 นะครับ 106,000 อันนี้ถือเป็นสัญญาณในเชิงลบนะครับเพราะว่าแนวต้านใหญ่ที่เคยทะลุขึ้นไปเนี่ยปรากฏว่ามันย้อนกลับลงมาเพราะฉะนั้นในฝั่งของตัว Bitcoin นะครับเราคิดว่าราคาเนี่ยน่าจะมีโอกาสลงไปที่โซนบริเวณ 100,000 ครับแล้วก็ต่ำกว่านั้นเนี่ยก็จะมีโซนแนวรับอยู่ที่บริเวณ 95,000 เพราะฉะนั้นตัวของ Bitcoin ภาพระยะสั้นกับระยะกลางเนี่ยน่าจะแกว่งออกข้างแล้วก็เป็นแนวโน้มไซด์เวย์นะครับแนวรับเนี่ยดูที่ 95,000 หรือว่าถ้าภาพใหญ่จริงเนี่ยเป็นกรอบไซด์เวย์นะครับราคาของตัว Bitcoin เนี่ยสามารถลงไปได้ถึงโซนบริเวณ 86,000 หรือว่า 88,000 นะครับใกล้ๆเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันได้เลยสำหรับตัวของ Bitcoin ครับ
ค่ะได้ค่ะนะคะนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะคะต้องกราบขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS International มากๆค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเราจะกลับมาเจาะลึกทิศทางของราคาทองคำที่เป็นขาขึ้นตอนนี้เป้าในภาพระยะสั้นหลายสำนักมีการปรับขยับกันเบื้องต้นมีโอกาสที่จะทำจุดสูงสุดใหม่แล้วนะคะแล้วก็ราคาทองคำนั้นไม่ได้ทำนิวโลแถมยังไม่พอนะคะพยายามทะยานขึ้นมาทดสอบแนวต้านใหม่ๆแล้วก็ทะลุขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นในแง่กลยุทธ์เอายังไงกันต่อดีนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ ทองคำให้ผลตอบแทนดีมากๆในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะคะ และยังเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ค่ะที่ทุกคนจับตารอดูและรอลุ้นนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ ร่วมพูดคุยกันกับคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำค่ะ คุณจิตติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวัฒน์ครับ
ค่ะในเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนสุดท้ายของครึ่งปีแรกนะคะคุณจิตติคะให้เป้าหมายราคาทองคำที่บริเวณไหนมีโอกาสที่จะทะลุไฮเดิมที่ประมาณ 3,500 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ได้ไหมคะ
ก็อาจจะต้องรออีกนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังราคาก็เริ่มขยับขึ้นมาใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าคงไม่นานนะครับเพราะว่าตอนนี้ อยู่ในระหว่าง 90 วันนี้ทำรอเจรจาสงครามการค้าเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะครับคิดว่าคงช่วงนี้ยังผันผวนอยู่นะครับ ก็มองว่าเป้าหมายระยะยาวยังคาดการที่ 3,800 เหรียญก็คงปลายปีนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังคิดว่าผันผวนอยู่เพราะว่า นโยบายทำนี่ก็ยัง ไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่มีเจรจายังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
รวมทั้ง อุณหภูมิต่างๆที่มีเหตุการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางรัสเซียยูเครนเพราะว่าพวกนี้ก็ยัง ไม่มีข้อยุตินะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมว่า
อืม
อีกสักพักหนึ่งนะคิดว่าคงขยับขึ้นมาใหม่นะครับ
ค่ะ
วันนี้ที่จริงวันนี้ก็ขึ้นมา10กว่าเหรียญนะแต่ว่าเรื่องจากเงินบาทเราแข็งค่าเลยทำให้ตัวราคาทอง ไม่ค่อยขยับนะครับ เพราะว่าจริงๆวันนี้ราคาทองก็ลดขึ้นมา 3,370 กว่าเหรียญแล้วนะครับ ก็ขยับขึ้นมาใหม่ เนื่องจากเงินบาทเราแข็งค่าเลยทำให้ราคาทองมันถูกลงนะครับ ก็ยังมองว่าทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยแล้วก็ชนะเงินเฟ้อ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ข่าวของสหรัฐก็อัตราจ้างงานก็ไม่ดีนะครับคิดว่าเศรษฐกิจของถดถอยอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น ช่วงนี้คิดว่าเฟดเขาคงยังไม่พิจารณาเรื่องปรับลดดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าเรื่องเหตุผลอะไรอย่างอื่นก็คิดว่าอาจจะทำให้ราคาทองมีโอกาสขยับขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะรออีกนิดนึงนะครับ
ค่ะรออีกนิดนึงนะคะอาจจะมีโอกาสนะคะทำจุดสูงสุดใหม่นะคะส่วนกรอบด้านล่างให้ไว้ที่เท่าไหร่คะมีโอกาสเห็นทองปรับฐานแรงๆสัก100-200เหรียญอีกไหมคะในเดือนนี้
ก็ตัวล่างคิดว่าที่ผ่านมานี่ 3,225 เหรียญคิดว่าคงไม่ต่ำกว่านั้นนะครับ แต่ก็เวลานี้ 3,370 กว่าเหรียญคิดว่า คงไม่นานนะครับอีก สักพักหนึ่งผมว่านักลงทุนอาจจะอดใจรอนิดหนึ่งแต่ว่าช่วงที่ปรับลดลงมาบ้างถ้าเป็นนักลงทุนอาจจะทยอยเก็บเข้ามาได้นะครับคิดว่ามองในระยะยาวคงขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ มีปัจจัยอะไรบ้างคะคุณจิตติที่จะทำให้ทองไปที่ 3,800 เหรียญในช่วงปลายปีนี้ค่ะที่เราต้องเฝ้าเกาะติดเลยค่ะ
ก็คง เศรษฐกิจสหรัฐไม่ดีอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแล้วก็ลงน่าจะ ถดถอยนะครับเพราะว่า ธนาคารหลายประเทศนะครับอาจจะสำรองทองคำเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ระยะยาวมองว่า demand supply ทองคำคิดว่าทองคำความต้องการ ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นมองว่า โอกาสที่ขึ้นมาใหม่มีมากกว่านะครับ
ค่ะได้ค่ะขอคำแนะนำกลยุทธ์นิดนึงนะคะทั้งทองในรูปแบบบาทไทยแล้วก็ทองคำในตลาดโลกด้วยค่ะ
ถ้าตลาดโลกมองปลายปีนะครับอาจจะมี 3,800 เหรียญยังค่ากลางเหมือนเดิมนะก็อาจจะได้เหตุการณ์ตึงเครียดอาจจะมีโอกาสมากกว่า 3,800 เหรียญ นะแต่ว่าเงินบาทนอกจากว่าถ้าราคาทองสูงขึ้นมาในตลาดโลกนี่อาจจะทำให้เงินบาทมันแข็งค่าขึ้นไป เพราะฉะนั้นนี่มองค่ากลางที่ 58,000 58,000 ถึง 60,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ประมาณปลายปีนะคะ 58,000 ถึง 60,000 นะคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกสมาคมค้าทองคำคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ฟังแล้วสบายอกสบายใจทองคำคุณจิตติบอกว่าปลายปียังคงมีลุ้น 58,000 ถึง 60,000 บาทต่อ 1 บาททองคำนะคะ หลังจากที่ทองคำเนี่ยก็พักฐานย่อกันลงมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ไปสักทีค่ะนะคะ ในช่วงระยะสั้นยังมีปัจจัยที่ทำให้ทองอาจจะขยับตัวขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนักในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยรับประกันค่ะว่าทองคำจะทะยานต่อเนื่องแน่นอน เพราะฉะนั้นทองคำยังคงเป็นขาขึ้น แต่ว่าจะค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆ บางช่วงอาจจะหวือหวาหน่อย บางช่วงอาจจะพักตัวหน่อย แต่ว่าปลายปียังคงโฟกัสนะคะ แล้วก็ให้เป้าหมายไว้ที่ประมาณ 60,000 บาทต่อบาททองคำ ตีเป็นราคาทองคำใน Gold Spot ประมาณ 3,800 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ ซึ่งจะสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการตัวเงินทุนที่เราจะไปถือทองคำ ถ้าเป็นเงินเย็นก็อาจจะสบายอกสบายใจ แต่ถ้าเทรดในตลาดฟิวเจอร์หรือตลาดอนุพันธ์ก็จะต้องมีการบริหารจัดการเรื่องของ leverage กันให้ดี เพราะว่ามีความผันผวนสูง เพราะทองคำนั้นมีการเหวี่ยงค่อนข้างแรงนั่นเอง แต่ว่ายังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะเกาะติดข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนนะคะ ทั้งตลาดหุ้น ตลาดเงิน ทองคำ บิตคอยน์ คริปโตต่างๆ กับ TNN Wealth Live ของเราแบบนี้ทุกวันที่ตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขาย แถมยังต้องเกาะติดนะคะ ข่าวของเราในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนกับเราได้ทุกแพลตฟอร์มค่ะ ยังไงฝากติดตาม Follow Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้ธนวัฒน์ ปณชนและทีมงาน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online